สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ดิฉันฮารินโดชัยชัยสงฆ์ค่ะ
ดิฉันปฏิมาเพชรตายค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในสัตหีบค่ะ สถานที่นั้นคืออะไรคะ
อ๋อ ก็ที่อ่าวดงตาลไงล่ะคะคุณปัทธิมา
สถานที่นี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว และเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่หนึ่งเลยล่ะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านให้ไปพบกับพิธีกรภาคสนามของพวกเราเลยค่ะ
ขอบคุณคุณพรพิวันมากค่ะ และดิฉันธัญพรรัตนะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่อ่าวดงตาล อ่าวดงตาลมีสาเหตุการเรียกชื่อ มาจากบริเวณนี้มีต้นตาลขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก ชาวบ้านจึงเรียกกันติดปากว่าอ่าวดงตาล อ่าวดงตาลนี้ตั้งอยู่บริเวณกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี และมีกีฬาทางน้ำ เช่น การเล่นเรือใบ วินเซิร์ฟ และบานาน่าโบ๊ทค่ะ อาชีพในบริเวณนี้มีอยู่หลากหลายอาชีพ แต่ที่ทีมยืนอยู่นี้ มีอาชีพเก็บลูกตาลขายโดยลุงเต่า วันนี้เราจะมาสอบถามสาเหตุที่ว่าลุงเต่าทำอาชีพนี้มากี่ปีแล้ว เดี๋ยวเราไปพบกับลุงเต่ากันเลยค่ะ
ลุงทำมาตั้งปีศูนย์สอง แต่ได้สัมปทานปีสองสอง มาทำสัมปทานนี่ก็ ฐานทัพเรือเนี่ย เขาให้สัมปทานทำลูกตาลนี่มาตั้งปีสองสอง ลุงขายมาตั้ง ถุงละสองบาทจนกระทั่งเขาชอบใจเขาให้มาสิบห้าบาท จนอยู่ทั้งถุงสิบห้าบาทนี่ตลอดมาเนี่ย ได้พบเจอลุงที่หน้าโรงไฟฟ้าได้ทุกวัน
และนี่นะคะก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งในอ่าวดงตาล และก็มีอีกหลายหลายอาชีพในอ่าวดงตาลค่ะ ถ้าอยากจะรู้ว่ามีอาชีพอะไรบ้างก็ขอให้ไปพบกับคุณอัญชิสาได้เลยค่ะ
ความเป็นมาทำไมคุณป้าถึงมาทำงานที่นี่อะคะ
อ๋อ มันเป็นนโยบายของ เอ่อ กองทัพเรือน่ะค่ะ ให้แม่บ้านช่วยครอบครัวค่ะ มีรายได้ช่วยเหลือครอบครัวให้มีเพิ่มขึ้นน่ะค่ะ
แล้วแล้วคุณป้าทำที่นี่มากี่ปีแล้วอะคะ
ประมาณ สอง ปีแล้วค่ะ
แล้ว มีวิธีการนวดยังไงบ้างคะ
ก็จะ เราจะมีนวด นวด นวดเท้านะคะ แล้วก็มีนวดเท้าคอบ่าไหล่ แล้วก็จะมีนวดตัวอะค่ะ ก็จะราคาต่างกันนะคะ ก็มี ร้อยห้าสิบ สองร้อย แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คืออาชีพหนึ่งนะคะ ที่คุณป้าเขาทำเป็นประจำ และถ้าใครสนใจก็สามารถมาใช้บริการที่นี่ได้นะคะ
ขอบคุณค่ะคุณอัญชิสา สวัสดีค่ะ ดิฉันวริศราจินดามรกต นี่ก็คืออีกอาชีพหนึ่ง คืออาชีพระบายสี เราจะมาสัมภาษณ์กันแล้วค่ะ คุณป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อมรกตจึงวิเชียรค่ะ
แล้วคุณป้าทำมากี่ปีแล้วคะ
เอ่อระบายสีนี้ทำมาปีนี้ปีที่สามอะค่ะ
ทำไมถึงมาทำการระบายสีคะ
เอ่อที่มาทำประกอบอาชีพนี้คือเมื่อก่อนนี้เป็นครูเอกชนแล้วก็มีความรู้ความสามารถทางด้านศิลปะอยู่นิดนึงก็เลยเอ่ออยากจะมีอาชีพที่เป็นอิสระก็เลย พยายามหา ชิ้นงานหรือผลงานอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับอาชีพของเราที่เรามีความถนัดบ้างก็เลยพอมาเจอเอ่อเกี่ยวกับระบายสีที่หาดนี้ก็เลยมีความสนใจแล้วก็มาลงทำ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอยากจะทราบว่าคุณพี่เคยมาเที่ยวที่นี่หรือเปล่าคะ
อ๋อเคยค่ะปกติจะเป็นคนที่นี่อยู่แล้วค่ะ
แล้วก็ดิฉันอยากจะให้คุณพี่เชิญชวน ผู้ชมทางรายการให้มาเที่ยวที่อ่าวดงตาลนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับท่านผู้ท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้นะคะดิฉันก็อยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ชมนะคะมาเที่ยวบริเวณอ่าวดงตาลที่นี่เพราะว่าเป็นบรรยากาศที่สวยงามร่มรื่นนะคะน้ำทะเลใสสะอาดถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่มีที่พักนะคะบริเวณอ่าวดงตาลนี้ก็จะมีที่พักและร้านอาหารให้พร้อมเลยค่ะ
นี่ก็คืออ่าวดงตาลที่สวยสดงดงาม และก็ขอเชิญชวนชาวไทยและชาวต่างชาติ มาเที่ยวที่อ่าวดงตาล ซึ่งตั้งอยู่บริเวณกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ลำดับต่อไปขอ ขอเชิญพบกับคุณปฏิมาและคุณหริโรจน์ได้เลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะอ่าวดงตาลของสัตหีบสวยไหมคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบ คุณผู้ชมก็ลองมาที่สัตหีบดูสิคะ
ถ้าท่านผู้ชมนะคะ มาที่สัตหีบแล้วไม่ได้ไปที่อ่าวดงตาลและประภาคารนะคะ เท่ากับว่าท่านผู้ชมเนี่ยมาไม่ถึงสัตหีบเลยนะคะ
จริงเหรอคะคุณฮารินโรจน์
จริงสิคะ
สำหรับวันนี้รายการของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ